สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชาว3ราศีที่กำลังจะมีโชค ทางด้านการเงิน ในเดือนกันยายนนี้นะครับ จะมาบอกถึงชาว3ราศีที่กำลังจะมีโชคทางด้านเงินเงินทองทองเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็อ้างอิงตามลัคนานะครับ ท่านใดไม่รู้ลัคนา ลิงก์ใต้คำอธิบาย ไปดูคลิปวิดีโอผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา10ลัคนาส่วนตัว ก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ก็สำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับ เดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในทางโหราศาสตร์ ก็จะเป็นพระราหูนะครับ จะยกย้ายราศีจากราศีเมถุน เข้าสู่ราศีพฤษภ จะอยู่ในราศีพฤษภไปอยู่ราวๆ ปีครึ่งนะครับ อยู่ถึง มีนาปี 65 ซึ่งก็จะส่งผลการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาราศีต่างๆ จะมีผลน้อยมาก มีผลทุกราศีนะครับ พระราหูยกย้ายในครั้งนี้ 10 กันยายนนี้เป็นต้นไป ก็จะส่งผลการเปลี่ยนแปลง ในทุกราศีเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปดีร้ายต่างกันไปนะครับ ก็สำหรับในเดือน กันยายนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดาวการเงินโคจรเคลื่อนย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะส่งผล ทางด้านโชคเงินเงินทองทอง หรือว่าหลายคน กำลังรอคอยเงินทองอยู่ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นราศีของท่านหรือเปล่านะครับ ราศีแรกที่จะมีโชคทางด้านเงินเงินทองทอง ในเดือน กันยายนนี้ ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดาวการเงินโคจรเข้ามาส่งผลกับชาวราศีกันย์ ราศีกันย์ช่วงครึ่งเดือนแรกการงานอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก หรือว่ามีปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างมากนะครับ ชาวราศีกันย์จะต้อง ไปแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ให้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งใจทำงานนิดหนึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ย แต่ว่าดวงทางด้านการเงินก็ 5 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวการเงินโคจรมาส่งผลและมีโอกาสได้เงิน ได้ทอง ในช่วงเดือนกันยายนนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ของการร่วม ผลประโยชน์อะไรต่างๆด้วย อาจจะเป็นจากการชักชวน เราไปชักชวนเขาหรือว่าเขามาชักชวนเราร่วมผลประโยชน์อะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับอาจ หลายคนอาจจะมีการคุยกันในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรต่างๆเรื่องงาน แล้วก็มักจะเป็นความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตชาวราศีกันด้วยนะครับถือว่าเป็นเดือนสำคัญเลยสำหรับชาวราศีกันก็ไปลุ้นโชคเงินเงินทองทองได้เลยในชาวราศีกัน นะครับ ราศีที่2จะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เดือนกันยายนนี้ มีลุ้นโชคได้เงินเช่นกันนะครับ มังกรนี่อาจจะติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองมา 2-3 เดือนผ่านมานะครับเงินทองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวพอเดี๋ยวไม่พอเงินทองติดขัดมาแล้วก็ช่วงเดือนผ่านมานี่ก็มีเรื่องใช้เงินใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะ หรือว่าใครที่รอคอยเงินทองอะไรต่างๆอยู่เนี่ย หลัง 5 กันยายนนี้ไปนะครับมีเกณฑ์จะได้เงินทองอะไรต่างๆเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นเงินทองมาจากหน้าที่การงานนะครับหรือว่าไป ขอเครดิตกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆก็จะมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองมาในช่วงนี้นะครับส่วนใครที่ทำงานทางด้านที่ปรึกษา consult อะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์จะมีผลประโยชน์รายได้ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อาจจะมีงานดีๆเข้ามาด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนราศีที่3เป็นราศีสุดท้ายที่จะได้ลุ้นเงินทอง มีเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับกรกฎดาวศุกร์โคจรเข้าทับลัคนาดาวการเงินโคจรเข้าทับลัคนาเลยนะครับแล้วก็เป็นโยกค่อนข้างดีด้วยกรกฎนี่ ไปลุ้น เสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับมีโชคลาภลอยด้วยแล้วก็โชคจากเงินทองอะไรต่างๆที่รอคอยเนี่ยจะมีเข้ามา หลายคนก็จะได้โชคทั้งเงินทั้งความรักเข้ามาพร้อมๆกันเลยในคนโสดนะครับคนโสดมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาด้วยในช่วงนี้แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเข้ามาให้ใจเย็นๆนิดหนึ่งอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับให้ดูกันนานๆใจเย็นๆอย่างน้อยๆ 3-4 เดือนค่อยตัดสินใจใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ตามนะครับส่วนโชคทางด้านการเงินมีมาครับแล้วก็กรกฎ หลังจากนี้ ไปหลายเดือนเลย ดาวการเงินโคจรส่งผลดีแล้วก็ส่งผลโชคทางด้านเงินเงินทองทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกหลายเดือนนะครับเดือนนี้ไปตั้งใจทำให้ดีเลยแล้วก็ จะมีเกณฑ์ดี หลังกลางเดือนไปนะครับหลังกลางเดือนไปอาจจะได้ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาด้วยนะครับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับผลประโยชน์เงินทองอะไรต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ไปลุ้นกันได้เลย ทั้งหมดก็3ราศีที่จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับโชคเงินทองที่จะมีเข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ